กราบสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาฟังในไลฟ์สดด้วยครับกราบสวัสดีครับนะครับวันนี้เราอยู่กับยูฟ่าเหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับในค่ำคืนของวันที่ 10 เมษายน 2567 ครับนะครับสำหรับเมื่อวานเล็กแรกก็จบไปแล้วสำหรับทางฝั่งของ 2 คู่นะครับวันนี้ก็เหลืออีก 2 คู่ครับนะครับผมซึ่งมีทั้งหมด 8 ทีมนะครับผมวันนี้ก็จะลงแข่งขันกันอีก 2 คู่นะครับผมซึ่งวันนี้ยูฟ่าเราก็จัดให้แบบเต็มๆ 2 คู่เลยนะครับผมก็ต้องบอกว่ายูฟ่าเราค่อนข้างถนัดนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะอ่านเกมออกนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวทางฝั่งของฟุตบอลอีก 1 คู่จะเป็นฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับเมื่อวาน 3 คู่เราไปรองบาเยิร์นนะครับทั้งที่คนทั้งโลกเข้าไปอาร์เซนอลนะครับเราไปรองเรอัลมาดริดได้ครึ่งแต่เราไปพลาดฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับต้องบอกว่าโหเจ็บใจมากลีดยูไนเต็ดไม่สามารถทำอะไรได้นะครับผมสำหรับในค่ำคืนเมื่อวานโหต้องบอกว่าเจ็บใจมากนะครับแชมเปี้ยนชิพอังกฤษคือเราไม่ค่อยถนัดด้วยนะครับผมไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลเหมือนเดิมนะครับเอาคืนได้เลยนะครับสำหรับฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพวันนี้1คู่จนาจัดให้แล้วก็มียูฟ่าเหมือนเดิม3คู่วันนี้ต้องแตกครับนะครับหลังจากที่เมื่อวานเราพลาดไป1คู่นะครับเดี๋ยวเราไป อาจารย์ขออนุญาตส่งลิงก์บอกลูกกลุ่มสักครู่แล้วเดี๋ยวเรามุ่งหน้าเข้าสู่คู่ที่1แบบพร้อมกันนะครับผมสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาฟังในไลฟ์สดด้วยครับกราบสวัสดีครับ สวัสดี7ท่านครับกราบสวัสดีครับเดี๋ยวอาจารย์บอกลูกกลุ่มแป๊บนึงนะ ขออนุญาตสักครู่นะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตบอกลูกกลุ่มสักครู่แล้วก็เดี๋ยวเรามุ่งหน้าเข้าสู่คู่ที่1แบบพร้อมกันเลยนะครับใครมาแล้วคอมเมนต์เลข1รอไว้เลยครับ ขอเวลาสักครู่หนึ่งนะฮะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาฟังในไลฟ์สดด้วยครับกราบสวัสดีครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามุ่งหน้าเข้าสู่คู่ที่1แบบพร้อมกันนะครับอาจารย์ขอเวลาบอกลูกกลุ่มสักครู่แล้วก็เดี๋ยวเรามุ่งหน้าแป๊บหนึ่งนะขอเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับฟุตบอลทางฝั่งของยูฟ่าอีก1วันเนาะ สักครู่หนึ่งนะฮะ เมื่อวานบอลสดเราก็วินกันแบบรัวๆเลยนะฮะนะครับผมก็เมื่อวานย้ำไปด้วยนะครับสำหรับรองบาเยิร์นตอนโดนนำ 1-0 นะครับผมก็มาแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามอาจารย์ไว้ด้วยครับจะได้ไม่พลาดไลฟ์สดนะครับวันนี้3คู่เน้นของเรามีอะไรนะครับขอเวลาอีกแป๊บนึงนะโอเคอาจารย์บอกลูกกลุ่มแล้วโอเคครับนะครับสวัสดี13ท่านครับกราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาฟังในไลฟ์สดด้วยครับนะครับวันนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกขอพาทุกท่านไปที่สนามปาร์คเดอะแปรงนะครับผมวันนี้ โอเคบอกลูกกลุ่มสักครู่นะ ยูฟ่า โอเคครับ โอเคพร้อมเลยครับอย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดติดตามอาจารย์ไว้ด้วยนะครับผมโอเคเราไปเริ่มเข้าสู่คู่ที่1แบบพร้อมกันนะครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยอย่าลืมกด Subscribe อาจารย์ด้วยนะครับอาจารย์มาไลฟ์สดเวลาประมาณ 1 ทุ่มครึ่งหรือประมาณ 2 ทุ่มครึ่งเลยนะครับผมก็ฝากทุกท่านกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดไลฟ์สดครับนะครับเราไปยูฟ่าคู่แรกในค่ำคืนวันนี้กันนะครับที่สนามปาร์คเดอะแปรงนะครับเป็นบ้านนะครับผมของทางฝั่งปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับยักษ์ใหญ่จากทางฝั่งของลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับวันนี้จะลงแข่งขันเจอกับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะครับซึ่งในรายการถ้วยบิ๊กเอียร์ถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับนะครับต้องบอกว่าปารีสยังไม่เคยได้เลยแม้แต่สมัยเดียวนะครับผมทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็มีซุปเปอร์สตาร์อย่างเรียวเนลเมสซี่นี่ครับเนย์มาร์จูเนียร์นะครับหรือแม้กระทั่งคีเรียนเอ็มบัปเป้นะครับผมซึ่งแตกต่างจากบาซ่าครับนะครับบาซ่าเคยคว้าถ้วยยูฟ่ามาแล้วนะครับผม5ครั้งนะครับผมวันนี้จะต้องมาเจอกันในรอบ8ทีมนะครับผมสถานการณ์ในลีกก่อนครับปารีสตอนนี้อยู่ที่1ครับนะครับส่วนบาซ่าอยู่ที่2นะครับสำหรับลาลิก้าสเปนบาซ่าส่วนปารีสอยู่ในลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับทางฝั่งของปารีสครับนะครับผมเรื่องของบทบาทการพบกันมาคู่นี้ต้องบอกว่า ก็เจอกันค่อนข้างบ่อยนะครับถ้าย้อนกลับไปล่าสุดที่พบกันนะครับเป็นปารีสสามารถเข้ารอบไปได้นะครับผมเจอกันในรอบตัดเชือก2นัด2ครั้งที่ผ่านมานะครับเป็นปารีสเข้าครั้งล่าสุดส่วนก่อนหน้านี้ก็เป็นบาซ่าถ้าจำกันได้วันนั้นนะครับปารีสนำก่อน 4-0 ถูกไหมนะครับแล้วพอไปเตะที่คัมนูนะครับบาซ่ากลับมาพลิกชนะ 6-1 นะครับแต่ล่าสุดคู่นี้เจอกันมาที่บ้านของปารีสจบไปที่1-1ครับ นะครับแต่สถานการณ์ตอนนั้นนะเกมแรกนะครับที่บ้านของบาซ่าเป็นบาซ่าที่แพ้มา4-1เลยนะครับผมก็ต้องยอมรับปารีสก็ถอนแค้นได้หลังจากที่ปี 2017 ตั้งแต่ที่ปารีสคุมโดยอุนไนเอมิลี่ตั้งแต่ที่บาซ่าคุมหลุยเอลิเก้วันนี้สถานการณ์ค่อนข้างกลับกันครับนะครับเพราะว่ากุนซือหลุยเอลิเก้กลับมาคุมปารีสแทนนะครับซึ่งบาซ่าวันนี้มีนักเตะแล้วก็มีกุนซือชื่อชาบี้เอนันเดส ทางฝั่งผลงานของปารีสครับล่าสุดผลงานในลีกไปเสมอทางฝั่งแกรกมงฟุตมา1-1แล้วจะสังเกตว่าช่วงหลังนะครับผมทางกุนซืออย่างหลุยเอลิเก้ไม่ค่อยใช้คีเลียนเอ็มบัปเป้นะถ้าเราสังเกตนะครับผมจะลงมาเป็นตัวสำรองค่อนข้างบ่อยแล้วก็ต่อให้ลงเป็นตัวจริงก็ลงไม่ครบ90นาทีนะครับเหตุผล ที่กุนซือทำแบบนี้เพราะว่าพวกเขารู้ตัวว่าเขาต้องเสียคีเลียนเอ็มบัปเป้ครับนะครับผมให้กับทางฝั่งเรอัลมาดริดนะครับผมก็ต้องมีการเตรียมพร้อมด้วยนะครับในการสร้างทีมระยะยาวนะครับคือต้องบอกว่า2ทีมเนี้ยจริงๆนะอยู่ในช่วงสร้างทีมเลยนะครับเราจะสังเกตว่าแรปนักเตะนะครับมีผู้เล่นหน้าใหม่นะครับมีดาวรุ่งที่ดันขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับไม่เหมือนแบบช่วงประมาณ 3-4 ปีก่อนที่มีแต่ซุปเปอร์สตาร์นะครับมันจะค่อนข้างที่จะแตกต่างไปหน่อยนะครับผมก็ทางฝั่งผลงานนะครับผมบาซ่าตอนนี้อยู่ที่2ล่าสุดครับบาซ่านะครับผมพวกเขา นะครับบาซ่า ผลงานในการผ่านเข้ามาสู่รอบ 8 บาซ่าผ่านทางฝั่งนาโปลีมาได้นะครับยักษ์ใหญ่จากกันโซซึ่งเกมแรกจบ 1-1 นะครับแต่เลข 2 บาซ่าไปชนะ 3-1 นะครับสำหรับเจ้าบุทุ่มบาร์เซโลนานะครับส่วนทางฝั่งของปารีสครับนะครับพวกเขา ผ่านทางฝั่งของยักษ์ใหญ่จากสเปนเหมือนกันนะครับนั่นก็คือเรอัลโซเซียดัดนะครับผมก็ต้องยกนิ้วให้กับคีเลียนเอ็มบัปเป้ด้วยนะครับที่สร้างความแตกต่างความเฉียบคมในจังหวะสุดท้ายนะครับคุณก็ต้องยอมรับว่าเอ็มบัปเป้เขาระดับโลกจริงๆนะครับผมไม่ว่าเกมจะเป็นในรูปแบบไหนแต่การสัมผัสบอลการเล่นบอลของเขาอ่ะมันมีอิทธิพลต่อทีมมากๆแล้วมันสามารถสร้างความแตกต่างมันสามารถชี้ขาดในเกมได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นคือต้องยอมรับว่าการที่ปารีสมีเอ็มบัปเป้นะครับผมต่อให้หลายคนอาจจะแบบไม่ค่อยชอบเรื่องของนิสัยนะครับเรื่องของการเป็นท่านประธานแต่ถ้าถามว่าเรื่องของฟุตบอลนะครับเอ็มบัปเป้แบกปารีสได้จริงๆนะครับสร้างความแตกต่างได้นะครับเห็นได้ชัดเลยครับเกมเจอเรอัลโซเซดัดนะครับในรอบ 16 ทีมที่ผ่านมาคือเป็นเกมที่ถามตรงๆนะครับปารีสก็อาจจะชนะมาทั้งไปแล้วก็กลับก็จริงแต่ถ้าถามว่ารูปแบบเกมอ่ะ โซเซดัดไม่คมเองนะครับแต่พอเป็นฝั่งปารีสคือโอกาสในการ attack โอกาสในการเข้าทำนะครับผมจริงๆโซเซดัดไม่ได้เป็นรองปารีสเลยแต่จุดจบนะครับพวกเขามีคนสำคัญอย่างคีเรียนเอ็มบัปเป้นะครับนั่นทำคือจะพูดว่าเอ็มบัปเป้นะครับมีส่วนสำคัญที่ทำให้ปารีสเข้ามาสู่รอบ8พูดแบบนั้นก็ไม่เกินจริงครับนะครับผมผลงานทั้งคู่ก็ถือว่าดูดีมากนะครับผมในลีกของตัวเองนะครับผมสำหรับทั้งคู่เลยนะครับอาจารย์ให้ดูเรื่องของทัพนักเตะนิดนึงครับ เดี๋ยวดูทางฝั่งของปารีสก่อนปารีสน่าจะมาแบบนี้นะครับสังเกตไหมก็มีเด็กดาวรุ่งเข้ามานะครับผมมาเนอูกาเต้ซื้อมาก็ยังเป็นนักเตะอายุน้อยนะครับเอเมรี่นะครับหรือแม้กระทั่งนูโน่เมนเดสนะครับวันนี้น่าจะยืนเป็นเซนเตอร์แล้วขยับทางฝั่งของลูคัสเอนโนเดสไปยืนเป็นแบ็กซ้ายนะครับผมแบ็กซ้ายวันนี้จะเป็นบาโคล่าทางขวาจะเป็นอุสมันเดมเบเล่นะครับวิตินยายืนคู่กับทางฝั่งอูกาเต้ทางซ้ายเป็นหลุยเปน่าแล้วหน้าเป้าเป็นคีเรียนเอ็มบัปเป้นะครับผมส่วนทางฝั่งของบาซ่าวันนี้น่าจะมาแบบนี้ครับ 4-3-3 เหมือนกันนะครับผมตัวชูโรงก็แน่นอนครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับผมคือถ้าถามว่าเลวานน่ะ ตอนอยู่บาเยิร์นกับตอนอยู่บาซ่าคือต้องยอมรับว่าตอนอยู่บาเยิร์นน่ะฟอร์มค่อนข้าง peak กว่ามีตัวจ่ายมากกว่าเหมือนบาซ่าตอนเนี้ยมันเป็นบาซ่าที่เป็นกำลังสร้างทีมมากกว่านะครับไม่เหมือนบาเยิร์นเมื่อปีก่อนๆที่แบบต้องยอมรับว่าคือตัวจ่ายมันเยอะแล้วเลวานก็ทำประตูได้ดีนะครับพอมาอยู่บาซ่าแน่นอนนะครับมันก็ drop ลงไปเพราะว่าผู้เล่นที่เล่นด้วยกันน่ะอย่างยามาลอย่างราฟินยาก็เพิ่งย้ายเข้ามานะครับยังขาดเรื่องของประสบการณ์นะครับบาซ่าก็ยังเป็นทีมที่ต้องบอกว่าในชุดนี้นะครับผมเซนเตอร์จะเป็นคูบาซี่นะครับแล้วขยับอันเดรสคริสเตนเซนไปยืนเป็นกองกลางนะครับมีอีคายกุโนการและก็แฟรงกี้เจอจองนะครับเรื่องของประสบการณ์นะครับคู่นี้คือต้องบอกว่าพอๆกันแหละนะครับเพราะว่าทางบาซ่าก็ไม่ได้เยอะหรอกนะครับผมเพราะนักเตะที่เคยคว้าถ้วยก็น่าจะมีแค่ทางฝั่งเลวานดอฟสกี้แล้วก็อีคายกุนโดกันนะครับผม ถามมองว่าประสบการณ์ในเกมนี้สูสีทั้ง2ทีมมีเด็กนะครับผมแล้วก็อยู่ในช่วงที่กำลังสร้างทีมนะครับถ้าถามว่าวันนี้เรื่องของราคาที่เปิดมาอาจารย์กล้าพูดเลยครับว่าบาซ่าต่อแรง ขออภัยปารีสต่อแรงคุณดูราคานะคู่นี้เอาจริงๆนะถ้าเกิดว่าปารีสเปิดมาปอๆนะครับหลายคนจะสงสัยไหมนะครับก็ไม่สงสัยนะว่าฟอร์มการเล่นคู่นี้เอาจริงๆนะถ้ามองแบบผิวเผินนะมันสูสีกันมากๆแล้วการเปิดราคาครึ่งลูกนะครับการจ่ายของบาซ่าไม่ใช่น้ำ8เป็นน้ำ9นะครับเป็นน้ำ9เท่ากัน เกมวันนี้หลายคนอาจจะมองว่าเป็นบอล3หน้าแต่ถ้าใครได้ติดตามบาซ่าชุดนี้จริงๆต้องบอกตามตรงว่ายังขาดเรื่องของความสมดุลยังขาดในเรื่องของการแก้เกมโค้ชยังค่อนข้างไร้ประสบการณ์นะครับปารีสวันนี้เล่นที่ปาร์คเดอแปงถ้าดูจากผลงานในรอบแบ่งกลุ่มจริงๆปารีสทำได้ดีมากๆนะ นะครับผลงานรอบแบ่งกลุ่มตั้งแต่อยู่ในกลุ่ม Group of Death นะครับผมจนกระทั่งคือชนะมาแบบรัวๆปารีสถ้าเล่นในบ้านนะครับชนะดอร์ทมุนด์ชนะเอซีมิลานอาจจะมีเสมอนิวคาสเซิลมาได้แต่ล่าสุดก็ชนะเรอัลโซซิดัดคือผลงานในบ้านในฟุตบอลยูฟ่าเขาทำได้ดีแบบนะครับเสมอต้นเสมอปลายเลยไม่แพ้เลยนะฤดูกาลนี้ไม่แพ้ให้กับใครเลยในการยูฟ่าเวลาเล่นที่ปาร์คเดอะแปงนะครับส่วนบาซ่าถามว่าดีไหมจริงๆบาซ่ามีหลุดแพ้บ้างนะครับแพ้ทีมอย่างรอยัลออนเวิร์บแบบเนี้ยนะครับก็ไม่ควรนะครับอาจารย์มองเรื่องของความละเอียดความผิดพลาดส่วนบุคคลนะครับผมความผิดพลาดอาจารย์มองบาซ่ามีมากกว่าแล้วอย่าลืมว่าตัวชี้ขาด เกมวันนี้มันอาจจะขึ้นอยู่กับคนคนนี้ก็เป็นไปได้และซึ่งเป็นไปได้สูงด้วยนะครับผมเลวานก็แก่เกินแกงตัวป้อนก็ค่อนข้างน้อยแต่เอ็มบัปเป้ครับมีส่วนในการพลิกเกมได้ตลอดเวลานะครับผมสามารถพาบอลไปเองได้สามารถจบเองได้นะครับถ้าเกมวันนี้อาจารย์ก็ยังมองว่าปารีสครับมีโอกาสชนะค่อนข้างสูงเลยดูจากอัตราการจ่ายดูสไตล์การเล่นของบาซ่านะครับการเจอนาโปลีต้องบอกว่าหืดจับนะครับเกมแรกก็จบ 1-1 นะครับยังมองว่าปารีสวันนี้จะสามารถชนะเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาได้ เกมวันนี้เขามีคีเรียนเอ็มบัปเป้ครับเป็นตัวชี้ขาดความเฉียบคมนะครับอาจารย์มองว่าจะสามารถชี้ขาดในเกมนี้ได้นะครับขออนุญาตต่อปารีสแซงแชคใหม่นะครับในราคา 0.5 ครับ นะครับหมอปารีสวันนี้จะชนะทางฝั่งของบาซ่าได้นะครับโอเคนะครับสวัสดี 90 ท่านด้วยครับคู่ที่ 1 วันนี้อาจารย์ขออนุญาตไปต่อปารีสครับนะครับยูฟ่าเมื่อวานเราแตกหมดนะครับยูฟ่าเมื่อวานเราแตกหมดนะครับนี้ไม่รวมบอลสดในกลุ่มเนี่ยอาจารย์เปิดให้ดูนะครับขออนุญาตวิเคราะห์ฟุตบอลก่อนวันนี้อาจารย์คัดให้ 3 คู่เหมือนเดิมนะครับ3คู่เหมือนเดิมคู่แรกต่อปารีสครับ นะครับพยายามดูจากองค์ประกอบหลายภาพรวมบาซ่ามีโอกาสตกรอบนี้สูงมากนะครับแล้วยิ่งไปเยือนที่ปาร์คเดอะแปงด้วยนะครับผมแล้วล่าสุดปารีสก็เขี่ยทีมจากสเปนมานั่นก็คือเรอัลโซเซดัดนะครับถามว่าเกมวันนี้อาจารย์มอบาซ่ารูปแบบเกมก็ไม่ได้เป็นรองมากหรอกนะครับแต่อาจารย์มอความเฉียบคมนะครับจะอยู่ที่ทางฝั่งปารีสมากกว่าแล้วราคาวันนี้ถ้าเอาแบบตามตรงนะคือถ้าเปิดมาราคาปอคนก็ไม่สงสัยอาจารย์กล้าพูดเลยหลายคนอาจจะไม่เคยติดตามการเล่นของบาซ่าแล้วก็ปารีสมากนักแต่อาจารย์มองราคาเนี้ยเปิดมาขนาดเนี้ยปารีสมีโอกาสมาสูงมากให้คิดภาพราคาถ้าปารีสแบกในราคาปอใครจะสงสัยบ้างนะอาจารย์กล้าพูดก็ไม่มีแต่พอเป็นราคาครึ่งลูกเขาเปิดมาเขาต้องการให้เราลองบาซ่าหรือเปล่านะครับราคานี้คือลองบาซ่าถ้าไม่แพ้ถ้าเสมอก็ได้เงินซึ่งอาจารย์บอกเลยว่ายากครับถ้าดูอัตราการจ่ายของบาซ่ามันดูแบบเป็นราคาที่ปารีสแบกเปิดมาค่อนข้างแรงด้วยนะครับอาจารย์มองปารีสชนะได้แล้วก็เบียดชนะได้ด้วยนะคู่ที่1วันนี้ต่อปารีสแซงแช็กแมงของหลุยเอลิเก้แล้วถ้าไปมองในเรื่องของการแก้เกมชาบี้ยังขาดเรื่องของประสบการณ์ซึ่งแตกต่างจากหลุยเอลิเก้นะครับผมลูกล่อลูกชนหรือแม้กระทั่งนะครับเรื่องของประสบการณ์ในการ ทำทีมนะครับผมแตกต่างค่อนข้างชัดเจนหลุยส์ เอนริเก้โค้ชปารีสตอนนี้เคยพาทางฝั่งบาร์เซโลนาเองนี่แหละคว้าทริปเปิลแชมป์มาแล้วเมื่อปี 2015 ในยุคของ MSN นะครับโอเคคู่แรกไปต่อปารีสครับ นะครับคู่ที่ 2 วันนี้เป็นคิวของทางฝั่งฟุตบอล คู่นี้เลยครับนะครับผมวันนี้แอตเลติโกมาดริดนะครับผมวันนี้เปิดเมโทรโปลิตาโนนะครับผมเจอกันล่าสุดในการพบกับดอร์ทมุนด์ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2017ขออภัย 18 ครับนะครับเกมนั้นเป็นแอตมาดริดชนะไป 2-0 ซึ่งตอนนั้นแอตมาดริดก็ยังมีพวกโรดี้โทมัสปาเตนะครับผมตอนนั้นมาโก้รอยเล่นให้กับดอร์ทมุนด์ยังหนุ่มๆอยู่เลยนะครับผมก็ย้อนกลับไปค่อนข้างนานมากคู่นี้ไม่ได้เจอกันบ่อยนะครับผมส่วนผลงานของทางฝั่งคู่นี้ครับก็เจอกันมาในปี 2018 2 ครั้งเป็นบอลบ้านใครบ้านมันบ้านดอร์ทมุนด์ดอร์ทมุนด์ชนะ 4-0 แต่ถ้าเป็นบ้านแอตมาดริดแอตมาดริดชนะ 2-0 ครับนะครับผลงานล่าสุดของทางฝั่งทีมเจ้าบ้านอย่างแอตมาดริดผมต้องบอกว่าเขาผ่านทีมยากมาได้ ทีมนั้นก็คืออินเตอร์มิลานนะครับผมซึ่งถ้าวัดกันแบบโดยภาพรวมนะครับผมอินเตอร์มิลานเป็นทีมที่จะนามองว่าศักยภาพเรื่องของฟอร์มการเล่นดีกว่าแอตมาดริดนะครับแต่แอตมาดริดสามารถผ่านมาได้เกมแรกนะครับเป็นทางฝั่งของ เกมแรกเป็นอินเตอร์ชนะมาก่อน 1-0 นะครับผมส่วนเกมที่ 2 ไปเล่นที่เมโทรโปลิตาโนคือต้องยอมรับก่อนว่าแอตมาดริดเป็นทีมที่เล่นในบ้านนะครับผมด้วยสไตล์บอลสเปนนะครับมีความดุดันมีลูกหนักเข้ามาชนนะครับนี่คือสไตล์ของแอตมาดริดแล้วก็เป็นบอลที่ไล่ pressing นะครับผมพยายามจะเก็บบอลกับตัวไว้ให้ดีนะครับผมก็โดนทางฝั่งของแอตมาดริดชนะนะครับผมในการต่อเวลานะครับผมเป็นแอตมาดริดชนะจุดโทษนะครับซึ่งในเกมแอตมาดริดชนะ 2-1 ก่อน 90 นาทีแต่เกมแรกเขาไปแพ้มานะครับส่วนต่อเวลาเป็นชนะจุดโทษ3-2นะครับอย่างที่บอกเมโทรโปลิตาโน่โหน่ากลัวมากนะครับเรื่องของความดุดัน aggressive นะนักเตะนะครับผมสุดๆเลยนะครับผมเรื่องของการกระตุ้นของเดียโก้ซิเมโอเน่ก็ต้องยอมรับว่าดีมากๆนะครับผมส่วนดอร์ทมุนด์นะครับผมยักษ์ใหญ่จากบุนเดสลีกาเยอรมันล่าสุดไปชนะ PSV ไอโอเฟนมานะครับถ้าถามว่าเกมวันนั้นน่ะ คือจนามอ PSV ก็ไม่ได้เป็นรองมากนะครับผมแต่ดอร์ทมุนด์เขามีเกมรับที่ดีกว่านะครับการเจอกัน 2 นัดนะครับดอร์ทมุนด์เสียประตูแค่ลูกเดียวให้กับ PSV ซึ่งมาจากจุดโทษด้วยคือใครสังเกตบ้างว่าปีนี้ดอร์ทมุนด์นะครับมีในเรื่องของจริงๆดอร์ทมุนด์จะเป็นทีมที่มีซุปเปอร์สตาร์บ้างนะครับผมแล้วก็เกมรับจะเสียประตูค่อนข้างง่ายนะครับแต่ดอร์ทมุนด์ปีนี้ต้องยอมรับว่าหลายนัดมากๆไม่จะเป็นในถ้วยยูฟ่าไม่ว่าจะเป็นในถ้วยนะครับผมบุนเดสลีกาเยอรมันเขาเก็บ clean sheet ได้นะครับดอร์ทมุนด์ปีนี้เสียไม่เยอะนะ ถ้าคือจริงๆมันก็เสียแบบมันก็มีเสียบ้างแหละแต่คุณต้องยอมรับว่าดอร์ทมุนด์เป็นทีมที่เรื่องของการเล่นเกมรับนะครับเสียประตูค่อนข้างง่ายมาแทบจะทุกปียกเว้นปีนี้ที่มันค่อนข้างน้อยมากๆนะครับสำหรับดอร์ทมุนด์นะครับผมก็อยู่ในกลุ่ม Group of Death ด้วยนะครับไปเจอพวกปารีสพวกนิวคาสเซิลพวกเอซีมิลานแต่ดอร์ทมุนด์ก็สามารถทำได้แล้วก็เข้าสู่เป็นที่ 1 ด้วยทั้งที่หลายคนเขามองว่าดอร์ทมุนด์มีโอกาสจบที่ 4 นะครับในกลุ่ม Group of Death นะครับผมรอบ 16 ผ่านทางฝั่ง PSV มาได้ครับ ผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านก่อนแอตมาดริดล่าสุดไปในลีกนะไปชนะเบียริวมา2-1นะครับผมส่วนทางฝั่งดอร์ทมุนด์ ล่าสุดไปแพ้นะครับแพ้กับทางฝั่งของสตุตการ์ดมา 0-1 นะครับคืออย่างนี้ครับ คู่นี้อยากจะนายดูเรื่องของแรปก่อนนะครับแรปน่าจะมาแบบนี้นะครับดูแอตมาดริดก่อนแอตมาดริดน่าจะมาแบบนี้ครับ นะครับวันนี้แอตมาดริดนะครับเรื่องของสภาพทีมแอตมาดริดนะครับผมก็ค่อนข้างพร้อมพอตัวเลยนะครับขาดแค่เฮอร์โมโซนะครับผมซึ่งก็ช่วงหลังเป็นตัวหลักนะครับแล้วก็วันนี้เมมฟิสเดอปายไม่พร้อมนะครับผมคือวันนี้หน้าเป้าแอตมาดริดน่าจะใช้เป็นกองหน้าคู่นะครับอัลวาโรโมราต้ายืนคู่กับอองตวนกริซมันคือด้วยความที่เล่นในบ้านยังไงแอตมาดริดเขาก็ต้องการกลุ่มความได้เปรียบแหละนะครับแต่จะนามองว่าสไตล์บอลแอตมาดริดนะครับผมคือเป็นสไตล์ที่ ค่อนข้างที่จะแพ้ทางบอลกับพื้นนะครับเล่นบอลกับพื้นดีนะครับเล่นบอลแทงช่องดีอย่างดอร์ทมุนด์นะครับแล้วก็มองว่าจริงๆถ้ายกตัวอย่างเห็นภาพชัดก็คือเกมที่เจอบาร์ซ่าแหละนะครับตั้งแต่ชาบี้มาคุมนะครับบาร์ซ่าคือแอตมาดริดไม่สามารถชนะได้เลยแม้แต่เกมเดียวนะครับซึ่งดอร์ทมุนด์ของเอดินเทซิชนะครับผมน่าจะมาแผนนี้ครับ เนี่ยดอร์ทมุนด์น่าจะมา 4-2-3-1 นะครับหน้าเป้าเป็นฟูกุกนะครับผมแล้วจะมีตัวสร้างสรรค์จะเป็นเจดอนซานโชมีความเร็วอเดเยมี่กลับมาแล้วแล้วก็ยูเดนบลันนะครับผมกว่าเกมรับถ้าถามว่าทำไมดอร์ทมุนด์ปีนี้เก็บ clean sheet ได้ค่อนข้างเยอะก็ต้องยกเครดิตให้กับ2เซนเตอร์นิคอลชลอตเทอร์แบ็กนะครับยืนคู่กับแม็ตต์ฮุมเมลมันผสมกันระหว่างความเก๋ากับความหนุ่มเลยครับแล้วมันออกมาค่อนข้างดีมากนะครับผมวันนี้เกมมาจนามองว่าไม่ง่ายสำหรับแอตมาดริดแน่นอนนะครับด้วยสไตล์การเล่นของดอร์ทมุนด์นะครับอาจารย์มองว่าพวกเขาก็มีเกมรับเหนียวซึ่งวันนี้เล่นบ้านของแอตมาดริดก่อนอาจารย์มองว่าดอร์ทมุนด์นะครับผมน่าจะเล่นในรูปแบบที่ตอนไปเจอ PSV เกมแรก ลุ้นไม่แพ้ไว้ก่อนนะครับอาจารย์มองว่าดูจากราคาวันนี้นะครับคือแอตมาดริดมันเป็นบอลที่มันก็ไม่ได้ยิงเยอะอยู่แล้วนะครับอาจารย์มองว่าวันนี้มีโอกาสออกสกอร์ต่ำนะครับด้วยความที่ดอร์ทมุนด์วันนี้อาจารย์มองว่าเขาก็คงไม่กล้าแลกนะครับน่าจะไปเปิดแลกที่ Signal Iduna Park มากกว่านะครับมองว่าเกมเนี้ยคือเล่นต่ำง่ายสุดนะครับ120 ท่านอาจารย์มองว่าเล่นสกอร์ต่ำง่ายสุดแอตมาดริดพบดอร์ทมุนด์นะครับคู่ที่ 2 เลือกสกอร์ต่ำครับ นะครับอาจารย์มองว่าต่ำเล่นได้คู่นี้นะครับไม่แล้วก็ราคาไม่น่าจะยิงกันเยอะด้วยนะครับแอตมาดริดก็ไม่ได้เป็นบอลที่มีความหลากหลายถ้าวันนี้เอดินเทสิตสามารถปิดทางฝั่งกองหน้าคู่นะครับผมที่ฤดูกาลนี้ยิงประตูได้ค่อนข้างเยอะนะครับอย่างอาบาโรโมราต้าหรือแม้กระทั่งอองตวนกริชมันได้อาจารย์มองว่ามีโอกาสเลยที่จะปิดเขี้ยวเล็บของแอตมาดริดนะครับยังมองว่าเกมวันนี้นะครับเอดินเทสิตน่าจะรับมือทางฝั่งกองหน้าคู่ของแอตมาดริดได้ดีนะครับผมแล้วก็วันนี้ตัวพลิกเกมจำได้ไหมแอตมาดริดล่าสุดเขาผ่านอินเตอร์มิลานมาก็ต้องให้เครดิตเขานะและแต่เขามีตัวพลิกเกมอย่างเมมฟิสเดอปายซึ่งวันนี้ตัวพลิกเกมมันไม่มีเพราะว่าเมมฟิสเดอปายก็ไม่พร้อมนะมองว่าเกมเนี้ยแอตมาดริดอาจจะเบียดได้สักลูกหนึ่งนะครับหน้าบอลนะครับอาจารย์มองว่าหน้าบอลเล่นยากนะครับมีมุมเสมอค่อนข้างกว้างอาจารย์กล้าพูดเลยมีมุมเสมอค่อนข้างกว้างแต่วันนี้สกอร์ต่ำอาจารย์ค่อนข้างมั่นใจนะครับคู่ที่2ไปสกอร์ต่ำตรามีแอตเลติโกมาดริดนะครับยักษ์ใหญ่จากลาลิก้าสเปนเจอกับดอร์ทมุนด์ครับโอเคนะครับเดี๋ยวไปต่อคู่ที่3กันนะครับผม140ท่าน อาจารย์ให้ดูเรื่องนี้นิดนึงนะ บอลสดเมื่อวานเรานะครับบอลสดขออนุญาต โม้บอลสดนิดหนึ่งนะครับบอลสดเมื่อวานเราในกลุ่มนะครับผมก็จะนาลงให้ตอนตีเท่าไหร่นะ ตอนตี 3ตอนบอลเตะตี 2ตี 3นั่นแหละนะครับแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยเมื่อวานเราไปอะไรบ้างเมื่อวานเรามีพลาดตัวเดียวแล้วมาดริดเราไปต่อครับต่อตอนทางฝั่งซิตี้นำนะครับผมหมายความว่าเรากินเต็มน้ำล้นนะครับผมตอนนั้นซิตี้นำแล้วก็จบเสมอบาเยิร์นเราลองครึ่งลูกเมื่อวานจะนายย้ำแล้วนะเอาน้ำล้นไปเลยครึ่งลูกนะครับผมเมื่อวานคนทั้งโลกไปทางฝั่งของ อาร์เซนอลนะครับลองครึ่งลูกตอนพออาร์เซนอลนำเราก็ย้ำครึ่งลูกไปอีกแต่ว่าบินนี้เราเสียบินลีดเราเสียนะครับแล้วก็มีทางฝั่งของ มีอะไรบาเยิร์นอ่ะนี่ครับมีลงไปเมื่อวานลงไป5บินนะ5บินพลาดบินเดียวเมื่อวานลงไป5บินนะครับโอเคฝากด้วยนะครับผมก็อย่างที่จนาบอกจนามีบอลสดให้ด้วยในกลุ่มนะครับผมแล้วก็ส่วนใครที่อยากเข้ากลุ่มเหมือนเดิมเลยนะครับ @rb11 กลุ่มฟุตบอลที่รวมคนมากสุดมีทั้งหมด14กลุ่มนะครับฝากด้วยบอลสดอาจารย์ก็จะมาให้ดูว่าบอลสดเมื่อคืนเป็นยังไงนะครับอ่ะโอเคไปต่อกันครับวันนี้คู่ที่3ครับอาจารย์ขออนุญาตไปแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับแต่คู่นี้ไม่ได้ไปอิปสวิชนะครับบอลลุ้นเลื่อนชั้นแต่ขออนุญาตไปทางฝั่งของบริสตอลซิตี้บริสตอลในการพบกับแบล็กเบิร์นโลเวอร์ล่าสุดครับนะครับเป็นทางฝั่งของบริสตอลนะครับผมรู้สึกว่าแพ้มานะครับใช่ครับเป็นแบล็กเบิร์นเล่นในบ้านชนะมา 2-1 ในเกมแรกที่พบกันนะครับตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับก็ฤดูกาลนี้แหละนะครับบทบาทฤดูกาลนี้มองโดยภาพรวมนะครับบริสตอลทำได้ดีกว่าอยู่อันดับที่12นะครับส่วนแบล็กเบิร์นเขาอยู่อันดับที่18ผลงานของทางฝั่งการพบกันแล้วไปดูผลงานของเจ้าบ้านบริสตอลก่อนบริสตอลล่าสุดไปเสมอซันเดอร์แลนด์มา0-0ช่วงหลังผลงานดีกว่านะถ้ามองโดยภาพรวม5นัดหลังสุดบริสตอลชนะไปถึง3นัดนะครับแล้วก็แพ้แค่เกมเดียวนะครับส่วนทางฝั่งของแบล็กเบิร์นผลงาน5นัดหลังสุด ชนะได้แค่เกมเดียวล่าสุดไปเสมอเซาท์แฮมป์ตัน 0-0 ทำอะไรไม่ได้แล้วก็ต้องบอกว่าท่านนับผลงานโดยภาพรวม 10 นัดหลังสุด แบ็กเบิร์นชนะได้แค่เกมเดียวนะครับผลงานแย่กว่าแต่ครับทำไมวันนี้บริสตอลถึงไม่กล้ามาแบก เนี่ยราคาอยู่ที่ราคาเสมอจ่ายเอ้ย ราคาเท่ากันแล้วว่ะเมื่อวานเราไปรองแบ็กเบิร์นนะ แต่วันนี้เป็นแบ็กเบิร์นราคาน้ำ9เท่ากันแล้ว กลายเป็นแบ็กเบิร์นต่อด้วยซ้ำมันเป็นการจ่ายน้อยกว่าเพราะว่าอะไรทำไมแบ็กเบิร์นที่ฟอร์มการเล่นแย่กว่าอันดับคือแย่กว่าแต่กล้ามาต่อบริสตอลในบ้านประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับวันนี้บริสตอลของซืออย่างเรียมแมนนิงขาดนักเตะตัวหลักเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเทเลอร์ฮิกแมนกองกลางตัวจริงซามูเอลเบลคนนี้เป็นปีกซ้ายตัวจริงเลยโรเบิร์ตแอตกินสันนะครับกองหลังตัวจริงนะครับผมไม่จะเป็นทางฝั่งของใครในสมิธก็เป็นกองหลังตัวจริงคืออย่างที่บอกราคามันก็บอกเราแล้วแล้ววันนี้จะนาไปเช็คในเรื่องของสภาพทีมบริสตอลขาดผู้เล่นตัวหลักหลายคนเลยนะขาดผู้เล่นตัวหลักแล้วเป็นตัวสำคัญในตำแหน่งกองหน้ากองกลางแล้วก็กองหลังเลยนะครับแต่ทางฝั่งของแบ็กเบิร์นวันนี้สภาพทีมขาดค่อนข้างพร้อมนะขาดแค่ทางฝั่งของไรอันเฮดเกตนะครับซึ่งเป็นปีกขวาแล้วก็ยาซินอายารีซึ่งเป็นกองกลางตัวลุกนะครับผมซึ่งถ้าเทียบกันแล้วศักยภาพคู่นี้มันสูสีอาจารย์มอแบ็กเบิร์นนะครับของจอห์นอุสทาเก้ไม่แพ้นะครับอยู่ที่ว่าจะเสมอหรือชนะแล้วกันนะครับโอเคนะครับตามนี้3คู่ ไปสรุป3คู่นิดนึงครับวันนี้3คู่อาจารย์ให้อะไรบ้างนะครับ140ท่านนะครับอ่ะคู่แรกวันนี้ไปทางฝั่งของต่อปารีสแซงแชกแมง ต่อปารีสในราคา 0.5 คู่ที่2แอตมาดริดพบดอร์ทมุนด์อาจารย์ขออนุญาตเลือกสกอร์ต่ำครับ นะต่ำในราคา 2.5 น้ำล้นๆนะครับปารีสน้ำ9ต่ำแอตมาดริดน้ำล้นแล้วก็ขออนุญาตไปลองแบ็กเบิร์นนะครับผมวันนี้สภาพทีมพร้อมกว่าในราคา 0.25 โอเคฝากไว้3คู่แล้วกันนะครับมีต่อคู่หนึ่งมีต่ำคู่หนึ่งแล้วก็มีรองคู่หนึ่งนะครับวันนี้ยูฟ่าก็คือปารีสแล้วก็ต่ำแอตมาดริด แอตมาดริดถ้าถามว่าหน้าบอลอาจารย์ชอบอะไรคือ อาจารย์มองว่าไม่ง่ายสำหรับแอตมาดริดนะครับถ้าดอร์ทมุนด์มาแบบไม่ชวนทะเลาะนะครับผมก็มองว่าแอตมาดริดก็มีโอกาสจบเสมอได้นะครับวันนี้ขออนุญาต หน้าบอลขออนุญาตไม่ไปขออนุญาตเล่นสกอร์ต่ำดีกว่านะครับเป็นบอลที่สูสีกันนะครับแล้วการเข้าสู่รอบนี้มันก็เป็นรอบลึกแล้วนะครับผมอาจารย์มองคงไม่กล้ามาเปิดแลกแบบเต็มอัตราหรอกสำหรับผู้มาเยือนส่วนแอตมาดริดถ้าจะได้ลูกหนึ่งอ่ะก็คงแบบนะครับไม่ต้องเล่นเกมมากนะครับไม่ต้อง speed เกมเยอะจนเกินไปนะครับเพราะว่าเลข2ต้องไปเยือน Signal Iduna Park นะครับวันนี้3คู่ต่อปารีสต่ำดอร์ทมุนด์แล้วก็รองแบ็กเบิร์นนะครับส่วนใครที่อยากเข้ากลุ่มเหมือนเดิม add ไลน์มาที่ RB11 นะครับแล้วทักอาจารย์นะครับผมอยากเข้ากลุ่มกล้าพูดเลยว่าขอแค่ท่านได้เข้ามาสัมผัสบรรยากาศในกลุ่มนะครับกลุ่มอาจารย์เป็นกลุ่มฟุตบอลที่รวมคนมากสุดเนี่ยลงบอลเย็นได้ตลอดนะครับผมโอเคฝากด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่ไม่มีเวลาฟังและสดก็เข้ากลุ่มมาได้เหมือนเดิมนะครับวันนี้อาจารย์ฝากไว้3คู่นะครับอาจารย์ขออนุญาตลาไปก่อนนะ ตามวางปารีสจัดไปเลยครับปารีสมาแน่ปารีสมาแน่นะครับผมโอเคฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับวันนี้ค่อนข้างเจ็บฟันมาก <laughs> นะครับอาจจะแบบไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่แต่บอลคัดมาแบบเน้นๆเลยนะครับโอเควันนี้ฝากไว้3คู่เดี๋ยวเจอกันในกลุ่มสำหรับบอลสดนะครับวันนี้จะมากราบลาเท่านี้เดี๋ยวลูกกลุ่มเดี๋ยวรอบอลสดในกลุ่มได้เลยนะครับวันนี้สวัสดีครับ